ไวมานอับดุล เอาครับสัญญาณนกหวีดยาวเวลาเดินครับ
ลบ ลมหนาวกงเมืองมิล
เอาครับมาออกขวามาจังหวะนี้ตบเข้ากลางมาเพาะพระพับ
แล้วก็มากับขวาในตัวนี้พยายามจะไปต่อกันนิดนิวแล้วก็เบิ้ลมาลูกนี้เข้าทางเจ้านิวหนึ่งครั้งแพ้
พระ
เรียบ
ยัง
ยืดติกรคนซื่อยกยาวๆขึ้นหน้ามาแล้วตัวนี้เป็นยังไงครับมาจับลงได้ดีพลิกได้สวยครับสำหรับตัวนี้นิวย้อนกลับแล้วแพ้
เพาะ
แล้วก็
พับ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 
ยังไม่ได้นะครับวันนี้ครับขยับกลับมาใหม่ครับริมเส้นฝั่งซ้ายครับกระโดดมาแล้วแชมป์อายรัตน์ขยับจับแล้วบิดพลิกแล้วดึงขึงย้อนกลับมาแล้วเว้ยนี่เลยครับลมหนาวหลุดมาแล้วจังหวะนี้ไหลมาเตะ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 แพ้
เพาะ
โก้
โก้
เฮ้ย
ยังหน้ามองแล้วก็อย่างไงครับดูครับมาแล้วใส่ขวาเรียบ
เรียบ
ยังยืเสียบอลแล้วเว้ยมาแล้วสำหรับหอมชาบูติดเครื่องมาแล้วใส่ขวาเรียบ ยังยื
ว่ายังไงหอมชาบูจี้มาใหม่ขยับขวาขวาสุดเติมกลับมาแล้วตัวนี้ครับตบเข้าในสายพับ
พับ
แล้วก็
โพ
ยัง
พระ
ยัง
โพ
เรียบ
พระ
ยัง
ยังไม่ได้แล้วสวนกลับมาแล้วเว้ยเจ็บแล้วก็เจ็บ
ดีแล้ว
เอาครับดูครับจังหวะนี้วิ่งมาแล้วใส่ซ้าย
เรียบ
หลุดออก
หลังไป
สกัดมาแล้วจังหวะสองเป็นของหอมชาบูเอาครับดูบอลลงได้สวยแล้วแทงมาพับ
เรียบ
เรียบ
ยังไม่ได้นะครับและจับบิดเข้าขวาได้สวยก้มหน้าแล้วใส่แพ้
เรียบ
หลุดออกทางซ้ายแล้วคุณสิงห์บอกว่า
ว่า
หมด
เว่
ล่า
โอ้ก็ต้องบอกว่าหอมชาบู แล้วก็พับ
เรียบ
เรียบ
ยัง
เอาครับดูครับมาเขาบอกว่าอะไรเนี่ยคุณไอ้บังเดของหมายบอกมาแมวสีอะไรอีกแล้ว
อ่า
เหลืออะไรวะ
ของนี่ครับป้าทีมงาน นี่ครับหอมชาบูแล้วมากันอีกแล้วทางด้านของลมหนาวกงเมืองมินจี้มาใหม่กับทางด้านของสราวุธนี่แหละครับมาตัดเข้าในขยับมาลูกนี้แบบจับได้ดีพลิกได้สวยแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงก็จะเป็นบอลสวนบอลโต้ทางด้านของหอมชักมาแล้วก็ใส่ซ้าย
เรียบ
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 โล ไม่มี
โก
เอาครับแม่เกมกลับมาสมันเกอ
เสมอกัน
นี่แหละครับเป็นทางด้านของนี่แหละครับแม่ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดเป็นเจ้านิวโอ้โหนี่แหละครับ
ชัยวัฒน์แล้วก็ไปเองลูกนี้ชัยวัฒน์แล้วก็
แพ้
เข้าทางขวาเรียบ
เรียบ
ไอ้เสา
บอลซบ
ไอ้เสา
และเดินต่อมาว่ายังไงเข้ากลางมาแหวกสองและไหลออกมาทางซ้ายตบเข้ากลางมาโพ
เรียบ
พระ
เฮ้ย
พระ
ยัง
เฮีย
ยัง
ครับดูครับกระชากไหลตบเข้ามาทะแยงจังหวะนี้เสียบอลแล้วไปแล้วมาแล้วปะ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 โอ้
ฟา ดเรียบ ยัง
ยู
และตอนนี้เป็นไงครับขยับลงโล่งและภาพเรียบเฮ้ย
เรียบ เรียบ
เรียบ
เรียบ
ยัง
ยู
เกมทั้งสองทีมเริ่มเปิดแลกกันแล้วและตอนนี้เป็นไงครับยกมาเจ้าเอกออกมาไม่เจอเจ้าเอฟรี
เฮ้ย ยังอยู่
บ้าฟรีคิกของเราหอมชาบูใส่ซ้าย
เรียบ
แล้วก็
ยังเยอะครับมา
แล้วก็ยี่สิบสี่คาครับส่งตัวแทนมาหาผมหนึ่งท่าน
อ่า
เฮ้ย
เรียบ
ยัง
ยี่
แล้วก็
เรียบ
พับ
เรียบ
ยัง
เยอะ
ยังไม่ได้ครับย้อนคืนกันมาใหม่ครับไหลมาใส่ด้วยขวาแพ้หลุดออก
หลังไปเอาครับมาดูกันต่อครับจังหวะนี้ครับมาทางด้านของวิชยะยกมาแล้วก็
หมด
เว้
ล่า
โอ้โหนี่แหละครับมาจบดาเกตแล้วตอนนี้ เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยฮะ
โอ้โห โอ้โห แล้วก็
เรียบ
เป็นทางด้านของนี่แหละครับลมหนาวกงเมืองมินเอ็กบอลอานนท์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
เอาครับคู่ต่อไปครับ ยี่สิบสี่คาฟุตบอลคลับฮะกับทางด้านของชาดาเกตเอ็กยามิอุ่นครับ
ครับ
ส่งตัวแทนมาเลยครับ